จ้ะ เก็บบักม่วง เก็บบักม่วงกันที่มันหล่น <laughs> มันสุกแล้วมันหล่น มาหาเก็บบักม่วงก่อนพี่น้อง สะพางฝนบ่ทันได้ตกเนาะพี่น้องเนาะ อึบ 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 อี มีบักม่วง กับน้องเตยสองคน แม่ลูก ที่ต้นใดลูก มีบ่ล่ะ มีหน่วยสุกไป โอ้ย หน่วยต้นนั้นน่ะ บ่ทันได้สุกแม่ลูก มันน้อย มันอ่อนอยู่ ใส่มันสุกเตี่ย สุกบ่ หรือมันเหลืองแดดต้นนั้นน่ะ มันเหลืองแดด หรือจังใดได้แม่เบิ่งก่อน อ้าว ดู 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 โอ้ย มันเหลืองแดดซื่อลูก นี่ เอ้า เมื่อกี้เขาเหยียบอีหยังมาเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาเตะเห็ด โอ้ เห็ดตะปูใหญ่พี่น้อง เห็ดตะปูแม่พี่น้องฮู้จักบ่จ้า บ้านพวกเจ้าเอิ้นเห็ดอีหยัง
เห็ดตะปู กินได้ปะ
กินได้ลูก หมกแซ่บจังหยังนี่แล้วเนี่ย
แม่ก็บ่กิน
แม่สิไปรู้หรือนี่น่ะ
เตะถิ่มให้หยัง
ผู้ใดเตะล่ะลูก เบิ่งดูล่ะพี่น้องเบิ่ง ป๊าด
รถเหยียบ
นี่ไปยัง ไปพี่น้องไป ทองมีมองทางพี่น้อง แนมทางหยังเนาะทองมีเอ้ย
เอาแม่
โอ้ย บ่ ทองมีแนมทางหยัง เบิ่ง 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 เขาสิแนมทางหยังพี่น้อง ไป เอาค่ะพี่น้องจ้า ย่างเลาะบักม่วงสะพางฝนบ่ทันได้ตกพี่น้อง อากาศเย็นๆ ลมพัดเย็นๆ พัดแฮงๆ เย็นสบายๆ โอ้ เบิ่งก้อนเมฆ มาทั่วถึงกันเบิดแล้ว มีฮอดเห็ดเกิด เห็ดนั่น เห็ดตะปู เพราะว่าบ่ได้ย่างออกมาเด้อมื้อเช้านี่พี่น้อง บ่ได้ย่างออกมาเบิ่งอันสวนเลย บ่ได้ย่างเลาะมื้อเช้า มีแต่ถ่ายคลิปยายหนุ่ยแล้วก็เข้าอันนั่น พูด ทองมีมันห่าวพี่น้องอากาศมันดีพุ่นนะ อากาศดีมันห่าว มึงดู ต้นไม้เอ็นมาทางนี้แล้วมื้อนั้นมันเอ็นคนละฝั่ง หล่นซะเนาะบักม่วงใหญ่ข่อย แล้วค่ะฝนตกมาใส่ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำแตกยอดแตกหยังพี่น้อง แตกยอดแตกกิ่งแตกก้าน ละ คันมีฝนมาเนาะพี่น้องเนาะวังใดมันแรงมันแห้งหลาย ฝนตกลงมาก็ชุ่มฉ่ำ เอาค่ะคลิปนี้เอาความสดชื่นรอบทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่น้องอีกตามเคยจ้าพบพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องลูกตาลจะเอาขนมไปให้เพื่อนนะคะ แต่ทุเรียนมันแข็งก็เลยไม่เอาไปเอาแค่เอาอันนี้ขนมอันนี้ไปอันเดียวค่ะ
พี่น้องจ๋าขนมเหลือชิ้นเดียว ขนมเหลือชิ้นเดียวก็ยังสิเอาไปแบ่งหมู่อยู่จ้าเจ้าของก็บ่ทันได้กินเด้พี่น้องเบิ่ง กินทุเรียนที่มันแข็งๆทุเรียนมันแข็งจ้า มันก็บ่ได้ว่าแข็งดอกพี่น้องมันก็กินได้ล่ะทุเรียนแบบว่ามันเป็นคล้ายๆเนื้อไก่ฉีกอะจ้ะ มันก็แซ่บอะจ้ะแต่ว่า ลูกตาลเขาก็ มันมีอยู่2เม็ดหรือเปล่าเขาก็แบ่งไปให้หมู่เม็ดนึงเขากินเม็ดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้รู้จักแบ่งเถอะล่ะ เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วสิไปบ้านหมู่พะนะพี่น้องจ๋าเดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคน
บอกกับแม่ก่อนบอกแม่ก่อนว่าคุณครูให้อิหยังมาแน่
คุณครูให้ที่ระบายสีลาบูบู
แล้วก็อะไรอีกมีอย่างแน่
แม่เชอรี่ว่าเชอรี่ระบายสีเป็นรูปตัวลาบูบูนะ
ที่อีหลาวาดได้บ่
วาดบ่ได้
อีหลาวาดบ่ได้อีหลาต้องฝึกวาดมันบ่
แล้วไข่มุกก็ได้พวงกุญแจลาบูบูอีก
เอ้าของหนูล่ะ
แต่ของไข่มุกอะมันเป็นอันนั้นเฉยๆแต่มันไม่ใช่ตุ๊กตาแบบขนๆไง
ของหนูแบบขนๆอยู่ไหนล่ะบูบูหนูอะ
ไม่รู้
นาน อยู่ในห้องพี่มิวหรือเปล่า
มันจะใช่
น่าจะใช่
หนูต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะไม่งั้นมันจะเข้าก่อนเดี๋ยวแม่ก็ไม่ให้ไปอีก
<laughs>
ให้มิวไปส่งได้ไหม
ฮะ
ให้มิวไปส่งได้ไหม
พี่มิวต้องล้างจานลูกพี่มิวต้องทำงานบ้าน ใครจะไปส่งหนูล่ะคะ
พี่เต้ย
พี่เต้ยก็ต้องทำอะไร พี่เต้ยทำอะไรอีก เอา สิเอาไปฝากหมู่จั่งใด๋ คือเฮ็ดมุ่นปุ้ยจั่งซั้นลูก ฮะ สิเอาไปฝากหมู่จั่งใด๋ เฮ็ดมุ่นปุ้ยจั่งซั้น เลิกเรียนมา อ้ายไปรับมาแล้วก็สิไปหาหมู่พะนะพี่น้องจ้า แต่ว่าอ้ายเพิ่นมีหน้าที่ต้องเฮ็ด
อ้ายเต้ยไปทุ่ง
พี่กับน้อง พี่กับน้องจ้ะ คนหนึ่งเอาน้ำเข้าอ่าง คนหนึ่งต้องล้างถ้วยพี่น้องจ้ะ แล้วก็น้องเต้ยที่มีหน้าที่หุงข้าวพี่น้องจ้า สวัสดีครับก่อนลูก
ครับ
พี่มิวสวัสดีครับ <laughs> เจ้าหัวฟู เจ้าหัวฟู เจ้าจ้อยต้องเป็นคนล้างถ้วยค่ะ พี่น้อง ชีวิตเด็กๆ แต่ละมื้อจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่บ่ค่อยได้ถ่ายของเขาเนาะจ้ะ เพราะว่าแล้วแต่อารมณ์เขา <laughs> มื้อนี้บ่ขออนุญาตเขาเด้พี่น้อง ถ่ายเอาโลด จับจูด อ้าว นี่ไงตัวอ้วนนี่ทำอะไร ลูกตาลทำอะไรช่วยเพื่อน
ไปหาเพื่อนอย่างเดียว
ไปหาเพื่อนอย่างเดียว
ต้องรีบไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เต้ยเอาน้ำใส่อ่างให้พี่มิวก่อน
กำลังจะตกอ่ะ
ให้พี่เต้ยเอาน้ำใส่อ่างให้พี่มิวก่อนลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลูกตาลจะมาดูเทวดานะคะ นี่นะเทวดา เทวดาอยู่นี่ เทวดากำลังกลับโลก เทวดากำลังกลับบ้านแล้ว เทวดาอยู่ตรงนี้นะ ใครเห็นเทวดาคะ เทวดาอยู่ตรงนี้นะ มันเหมือนพระอาทิตย์ ใกล้ออกแล้ว ใกล้กลับบ้านแล้ว เพื่อนอลิสหนูบอกว่า อันนี้คือเทวดาออก เพื่อนหนูชื่ออลิสนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน โอเคไหมคะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ พรุ่งนี้หนูก็ไปโรงเรียน บ๊ายบาย